ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดบางลำพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะคนจีนก็จะนิยมใส่สีแดงค่ะ เราก็มาที่ร้านปอยบูติกนะคะ ที่นี่เนี่ยจะขายเสื้อตามเทศกาลและก็ขายเสื้อสำหรับใส่ตรุษจีนทุกปีค่ะ เดี๋ยวปีนี้เรามาถามน้องพลอยเจ้าของร้านกันนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยกระแสเสื้อตรุษจีนเนี่ยยอดขายเป็นยังไงขายดีเหมือนทุกๆปีไหม เดี๋ยวตามกุ้งมาเลยค่ะค่ะน้องพลอยครับเอ่อปีนี้ขายเสื้อสีแดงเสื้อตรุษจีนเนี่ยถือว่าขายดีไหมคะ
ก็ถือว่าขายดีไหมก็ ก็จะได้แบบลูกค้าประจำ
เป็นลูกค้าประจำ
ใช่
ถ้าเทียบปีนี้กับปีที่แล้วยอดขายเป็นยังไงดีขึ้นไหมคะ
ก็สู้ปีที่แล้วไม่ได้
สู้ปีที่แล้วไม่ได้สาเหตุเพราะอะไรพอจะทราบไหมเอ่ย
ใช่ น่าจะเป็นด้วยกำลังเงินของแต่ละคน
ค่ะ
แล้วก็ด้วยน่าจะซื้อออนไลน์
อ๋อเพราะว่ามีขายออนไลน์ยอดขายเราเลยลดลง
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
ซึ่งปกติน้องพลอยเนี่ยขายเสื้อเอ่อตามเทศกาลเนี่ยทุกปี
ทุกปีค่ะ
ค่ะก็จะมีเทศกาลอะไรบ้างตรุษจีน
ใช่ ก็ใหญ่ๆก็ตรุษจีนแล้วก็สงกรานต์
ถ้าเทียบระหว่างตรุษจีนกับสงกรานต์อันไหนขายดีกว่ากันยอดขาย
ที่ขายแทบไม่ทันเลยเหรอ น่าจะสงกรานต์
สงกรานต์เนาะเพราะว่าหน่วยงานมาซื้อของ
ใช่
ลูกค้าอย่างอย่างตรุษจีนนี้เอ่อกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อนี้จะเป็นกลุ่มไหนคะน้องพลอย
ร้านหนูเหรอ ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของโรงงาน พวกแบบอาจจะเป็นแบบเออเจ้าเป็นแบบเหมือนแบบเจ้านายมาซื้อให้ลูกน้องอะไรประมาณเนี้ยซื้อหลายๆตัว
อ๋อซื้อแจก ซื้อหลายๆตัว
เพราะว่าเราก็เขาก็เห็นว่าร้านเราก็ก็ลงของเยอะเขาก็
ค่ะ
ก็สมมติว่าจะเข้าร้านที่ลงของเยอะ
ใช่มันมีให้เลือกเนาะอืม
มากกว่าใช่เขาก็จะแบบเออแล้วก็เสื้อยืดก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วระหว่างเสื้อยืดสีแดงกับพวกกี่เพ้ากับเสื้อแบบคอจีนเนี้ยส่วนใหญ่เจ้านายเขาจะ
เสื้อยืด
เสื้อยืดเนาะ
ถ้าเป็นแบบพนักงานเยอะหน่อยก็เสื้อยืดแต่ว่าเจ้านายที่แบบเออใจดีหน่อยแล้วแต่ค่ะก็จะเสื้อจีน
อืม ใช่ไหมคะอืมค่ะค่ะในในตลาดบางลำพูเราเนี่ยร้านที่ขายเสื้อตามเทศกาลที่ใหญ่ๆเนี่ยสส่วนใหญ่จะเป็นที่นี่ไหมคะหรือยังมีอีก
ใช่ หนูหนูก็ไม่กล้าบอกว่าหนูใหญ่
<laughs> แต่พี่เดินมานี่สะดุดตาเลยนะ
<laughs> ไม่รู้หนูก็ไม่กล้าบอกว่าร้านหนูใหญ่
เออเออเออ
ไม่รู้ค่ะ
พลอยขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อุ้ยก็นานแล้วนะตั้งแต่รุ่นแม่แล้วแต่หนูแต่ถ้าถ้าเทียบกับหนูหนูมาอยู่ก็ไม่กี่ปีสักสี่ห้าปี
ตั้งแต่รุ่นแม่เลย อ๋อ อ๋อ
แต่ละร้านเปิดมายี่สิบสามสิบปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นแม่
แล้วแล้วพลอยมีขายออนไลน์ด้วยไหมคะ
มีบ้างค่ะ
มีบ้างใช่ไหมคะแสดงว่าลูกค้า ถ้าสั่งถ้าลูกค้าสนใจสั่งทางเพจนี้ติดต่อได้เพจไหนคะน้องพลอย
ร้านปอยบูติกค่ะ จะมีใช่
ร้าน ร้านพลอยบูติกเนาะ
ปอยปอย
ปอยปอยปอปาเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
อ๋อร้านปอยบูติก
ร้านปอยพิมพ์ภาษาไทยปกติ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าชื่อน้องปอยไม่ได้ชื่อน้องพลอย
ชื่อพลอยแต่ปอยน่ะชื่อพี่สาว
ชื่อพลอย อ๋อแต่ก็ใช้ชื่อร้านว่าปอยบูติก
เพราะว่าแม่ตั้งว่าปอยเป็นพี่สาว
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
<chuckles>
ถ้าใครสนใจซื้อออนไลน์ก็ให้ติดต่อที่เพจเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ก็ขอบคุณน้องพลอยมากวันนี้ก็มาเป็นลูกค้าด้วยก็ขอสัมภาษณ์ด้วยเดี๋ยวขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ เนี่ยเฮงเฮงรวยรวย เมื่อกี้ก็ถอยไปแล้วตัวหนึ่งค่ะไว้ใส่รับตรุษจีนเจ็ดสิบเก้าเป็นผ้าแบบใส่สบายๆ แล้วก็อันนี้แบบสไตล์เสื้อวิ่ง ค่ะ อันนี้ก็สไตล์แบบเสื้อวิ่งผ้าผ้าแบบเสื้อวิ่งค่ะเป็นลายมังกร
สำหรับใครที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็มาหาซื้อเสื้อสีแดง ใส่เป็นสิริมงคลต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็มาเลือกซื้อได้ที่ร้านปอยบูติกค่ะ อยู่ตรงข้างนะคะเซนโทซ่าเลยค่ะ ในซอยข้างเซนโทซ่าก็เดินมาจะเห็นร้านปอยบูติกเนี่ย มีเสื้อสีแดงแขวนอยู่เยอะแยะเลยค่ะ จะเห็นสะดุดตาเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีเสื้อสีแดงใส่ต้อนรับตรุษจีนก็ลองมาหาเลือกซื้อดูนะคะ ที่นี่ราคาไม่แพงค่ะ จับต้องได้กุ้งก็ถอยไปตัวนึงค่ะ ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครอยากจะได้แบบว่าผ้าดูดีขึ้นหน่อยก็มีจนถึงหลักร้อยหลักถึงห้าร้อยก็มีนะคะ แล้วก็ชุดกี่เพ้าก็มีค่ะเพื่อนๆก็ใครที่ยังยังไม่ได้ชุดสีแดงใส่ก็มาลองดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะ ก็นำมาฝากว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ย เอ่อ เรามาหาซื้อเสื้อแดงใส่นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลต้อนรับปีมะโรงกันค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ